ช่วงนั้นบริษัทกำลังเร่งปิดงบการเงิน ปกติบริษัทจะเลิก 5:30 แต่พอเข้าไตรมาสสุดท้ายทุกคนแทบไม่ได้กลับบ้านตรงเวลา วันศุกร์วันนั้นหัวหน้าของฉันบอกว่า แป้ง วันนี้อยู่เคลียร์งานเอกสารหน่อยนะ พรุ่งนี้ต้องใช้แต่เช้า ตอนแรกก็นึกว่าจะมีคนอยู่หลายคน แต่พอ6 โมงเย็นทุกคนก็ทยอยกลับบ้านกันหมด ทิ้งไว้แค่ฉันกับพนักงานไอทีอีกคนที่อยู่ชั้นล่าง ฉันนั่งทำเอกสารไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยมาถึง3 ทุ่ม ทุกอย่างดูเงียบกริบ จู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่หลังแผงกั้นโต๊ะ เสียงเดินแผ่วๆ ก๊อก ก๊อก ตอนนั้นแป้งใจเต้นแรง ก็หันไปดูแต่ไม่เห็นใครเลย พี่ชัยขึ้นมาหาแป้งเหรอคะ เงียบไม่มีเสียงตอบกลับ แป้งเริ่มไม่แน่ใจ หรือว่าเราหูฝาดไปเอง ฉันพยายามตั้งสติแล้วก้มหน้าก้มตาทำงานต่อจนถึงเวลาประมาณ4 ทุ่ม ฉันก็ได้ยินเสียงพิมพ์คีย์บอร์ดจากโต๊ะตรงข้าม แกรกแกรกแกรก แต่นั่นมันเป็นโต๊ะของพี่หมวย แกเพิ่งลาออกไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว ฉันลุกขึ้นเดินไปดูตรงโต๊ะนั้น ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย นอกจากจอมอนิเตอร์ที่สั่นเบาๆ เหมือนเพิ่งมีคนใช้ ขนลุกซู่ขึ้นมาทันที ฉันตัดสินใจคว้าโทรศัพท์โทรหาพี่ชัย แต่เสียงที่ได้ยินจากปลายสายไม่ใช่เสียงของพี่ชัย เสียงในสาย อย่าอยู่ต่อเลย เขารู้ว่าเธอเห็น ฮะ ใคร ใครพูดเนี่ย ฉันวางสายแทบไม่ทันรีบเก็บของกลับบ้าน แต่พอหันหลังที่จะเดินออกจากออฟฟิศ ไฟก็ดับทั้งชั้น เงามืดแผ่คลุมทั่วห้องทำงาน และฉันเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงโต๊ะพี่หมวย เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามอง หญิงสาวปริศนาคนนั้น เธอยังทำงานไม่เสร็จเลยนะ แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท ฉันฟื้นอีกทีอยู่ที่ห้องพยาบาลของบริษัท พี่รปภ.บอกว่าเห็นฉันนอนหมดสติอยู่ตรงประตูทางออก พร้อมเสียงพึมพำของผู้หญิงที่ไม่มีใครเห็น หลังจากคืนนั้นฉันไม่เคยอยู่ดึกอีกเลย